สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมา ยำขนมจีนครับส่วนผสมมี หอม หอมแดงครับถั่ว ผักชีฝรั่งหอมปีนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า หมู อันนี้ก็ พริกพริกพริกหั่น อันนี้เป็น หมูสับด้วยครับ หมูสับ หมูสับเราต้มเอาน้ำยำมันนะครับ เราจะทำการผสม เครื่องก่อนครับพอจะเอาขนมจีนลงครับนี่เป็นผักครับ เป็นผักครับนี่เป็น เครื่อง ใส่หน่อไม้น้ำจักหน่อยหรือสิบ่ใส่ก็บ่ฮู้ นะครับเริ่มจาก เอาน้ำลงเลย น้ำยำลงเลย มันหน่อยมันหลายบุน้ำ ต่อด้วยนี่ครับ พริกป่น เดี๋ยวแต่คนมักนะครับมักหน่อยมักหลาย สำนีครับ เพราะว่าเขามีพริก หั่นอีกอยู่พริกขี้หนูหั่น ผงนัวครับบ่ได้เรียกยี่ห้อครับยี่ห้อใดก็แซ่บ อืม อืม ปลาร้ามา ปลาร้านะครับ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นดอกเบิ่งเอายี่ห้อหยัง ตามความชอบครับยี่ห้อใดก็ได้ ปลาร้านี่ต้องใส่หลายเติบเลยครับมันว่าจะเป็นยำเพิ่นว่า มีใส่สองทัพพีใหญ่ๆใส่ยังไง นี่ครับ อืมคนจังหน่อยก่อน ชิมก่อนครับพี่น้อง โอ้ลืมบักนาว ลืมบักนาว <laughs> นี่ครับบักนาว ใส่มะนาวเข้าไป มันต้องสมจังหน่อยนะครับ การย่ำนี่ ใส่เข้าไปมะนาว เดี๋ยวชิมมันก่อนไป เกือบได้ ใส่ก่อน มันผสมมันจะผสมนะครับ การย่ำนี่ สองหน่วย เอาเทียนึงชิมอีกเทียนึง เออได้การบัดนี้ เอานี่ลงครับบัดนี้พี่น้อง ขนมจีน ต้องทำการเอาขนมจีนนี่ลงก่อน อืมแต่มันหัดแน่นนะถาวร นี่ครับ เอาลงไปเลย เดี๋ยวมันละลายเองนะครับเดี๋ยวมันละลายเอง ต้องใส่สิบพ่อวะต้องเอาอีกวะ หน่อยพูดครับ กินสองคน อืม
ใส่อีกจักเพิ่ม
เครื่องบอก
อืม
เพิ่งเรียนแน่นนะถามว่านี่ผู้เพิ่นเฮ็ดขายก็ได้ นี่แหละครับผัก เครื่องเคียงเขาว่า นึงเอานี่ต่อ ใส่ต่อนะครับไป เข้าไป
อืมใส่จุ่มนี่ก็พอ
อืมพอ ข้ามเสียบ ครับ
เออ
ใส่เข้าไป อืม คักบัวไป คักบัวพี่น้องบัดนี้คักบัว เส้นเละไปน้อยหนึงเนาะ นี่พอดีวะ
อืม
โอเคครับบัดนี้
เขาบ่ให้คนหลายดอก
เราจะมาทำการกินบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บ่เห็นจานผัก
นะครับบัดนี้มากิน ผักกับมีสตอนะครับ
อืม
มะระขี้นก มะเขืออันนี้เขาเอิ้นว่าลูกเนียงนะครับลูกเนียง คนไต่เพิ่นจะกินลูกเนียงนี่แหละ เคยกินผมเคยไปอยู่ไต่อยู่ปีหนึ่งครับ อีกครึ่ง ไปอยู่โดนอยู่ครับกำลังไปคนละเทีย เลยหูจะกินเอานี่ครับเริ่มเริ่มเริ่ม อืม อืม ลูกเนียงลูกเนียง เจ้าแหววเจ้าแหวว เจ้าเลย อืม สองสอง อืม สตอสตอ แพงครับสตอ หน่วยหนึ่งยี่สิบห้าบาทนะครับหน่วยหนึ่ง โอ้แม่นหน่วยหน่วยละ สี่สี่ฝักอะห้าสิบบาท อยากก็ต้องกิน อืม อืมพี่น้อง มากินนก อืม ซอยแซ่บ อืมน้ำใหม่จบ อืม ผักครับ ยำยำ ว่าเราพูดนะครับเพิ่งให้กินแค่แรกคือยำน้องกินนี่ เลยกินเดียว อืม พักยังก่อนเถิน
ตัวผู้
อ้าวตัวผู้ตัวผู้ นั่งเพื่อ คุณ สีมันน่าอยากอาย เงินเมื่อว่าร้อยเอาผัก อืม โอ้ ชอบมึง
นี่ไง
หนูเนี่ย เขาเรียกว่าเหนียงนกเหนียงนกอย่างเขาดอก อืม อืม
สวัสดีค่ะ ใบค่าใช้จ่ายอะไรเหรอพี่ เอาใส่รวมกันเลยแต่ถ้าเป็นเอกสารถ้าเป็นเอกสารพวก
หลงยังหลงยัง
เออ อ่าพวกเนี้ยอยู่ในแฟ้มสีม่วง เอาใส่ใส่ในตะกร้าไอ้นั่นเลยพี่ ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเก็บมันจะเอามาคอมพิวในคอมแต่ถ้าพวกเอกสารที่ต้องเอาให้สังคมสงเคราะห์อะไรเงี้ยใช่ใบบันทึกข้อความอะไรเงี้ยใส่แฟ้มม่วง อยู่ที่เดียวกัน ได้ค่ะตามนั้นเลยพี่
ส่วนเนื้อบัน
ไม่แต่ใบใบพวกสังคมสงเคราะห์เราเก็บทุกเคสอยู่แล้วไง ใบเล็กที่เราติดเวลารับใหม่อ่ะอันนั้นอ่ะเราเก็บทุกเคสอยู่แล้วใช่ แต่เฉพาะพวกที่แบบลดหย่อนเกินหมื่นอ่ะ นั่นแหละมันถึงจะมีเอกสารเราก็เก็บใส่แฟ้มม่วงไว้ให้เขา ใบแจ้งยอด เอ สี่ เหรอพี่ มันเป็น เอ สี่ หรือใบของเราที่เอาไว้ไปพบสังคม
อืมนับของกัน
ก็เอาใส่แฟ้มนั้นไว้ก็ได้ใส่แฟ้มม่วงไว้ก็ได้ ใช่เอาใส่แฟ้มม่วงไว้ก็ได้ปกติเราให้เขาไปหมดเลยถ้ามันไม่ได้มีปัญหาคือถ้ามันแบบ ลดหย่อนเกินหมื่นมันจะมีใบบันทึกข้อความใบขอลดหย่อนแล้วก็เอกสารคนไข้ ไม่ใช่
อืม
อืมไม่แล้วมันแล้วแต่คนแต่ว่าส่วนมากให้เขาไปเลยเพราะว่า
หลงยังหลงยัง
จ่ายหมดก็ให้ไปเลย ยกเว้นพวกที่มีปัญหาที่มันต้องลดหย่อนเยอะอะมันจะมีใบ ใบรายละเอียดค่าใช้จ่ายค่าคลอดเท่าไหร่ค่ายาเท่าไหร่มันจะมี บวกกับพวกเอกสารคนไข้พาสปอร์ตมีใบขอลดหย่อนค่าใช้จ่ายแล้วก็ ใบไอ้นี่ แต่พี่สาวเขามาตามของเขาเองคือถ้ามันไอ้นี่ เอาใส่แฟ้มม่วงไว้พี่แล้วเดี๋ยวเขาจะได้เปิดดูสำหรับคนชาติต่างชาติที่มัน
อืม
discuss แล้วมันต้องมีเอกสารอะไรต้องเช็คอะใส่แฟ้มม่วงไว้เลย อืมเซ็นได้อืม อืม
อืม
อืมไม่ได้แบบเพราะว่าแถวนั้นก็ช่างพูดมาแล้วว่าเขาต้องดูแล อืม อืม ถ้าถ้าพี่ป้อมมาคุยก็โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป
ลืมกินแตง <laughs> กินแตงมัน โอเคครับ
อืม
หมด ตามง่ายหมดแล้วครับ
อืม
ลืมกดติดตามนะพี่น้อง